เดี๋ยวผมเอาเครื่องมือเครื่องช่วยอีกแป๊บหนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเอาชุดนี้ออกนะครับผมจะเอาชุดนี้ออกเลย นะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็น ความบิดเอี้ยวนะครับต้องก็จะเอาแท่งนี้ออกไปแล้วนะครับ ก็จะเริ่ม เขาก็จะเริ่มเอี้ยวแล้วครับเริ่มไม่ตรง ก็จะเริ่มมีก้อนนี้อยู่เขาก็จะตรงขึ้นมาแข็งๆนะครับเนี่ย นะครับตอนนี้ ก็จะผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆ นะให้ได้มากที่สุดแล้วถึงจะใช้หัวเจียเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับทีนี้เพื่อนๆก็ จะเห็นความเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ นะ จะเห็นสรีระนะครับปั้นออกมาแนวนี้นะครับให้โค้งออกมาทางนี้ จะเห็นเป็นสรีระเลยนะครับ นี่นะฮะ คราวนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ ว่า อันนี้ผมก็ ลบบ่านะครับ เพื่อให้ก็โค้งออกนะฮะโค้งออกมานี่นะครับโค้งออกช่องนี้นะครับ นี่นะครับ ผมออกนี่ เราจะมาเป็นยอดตรงนี้นะครับเป็นนี้ ทีนี้จะเป็นกิ่งหนึ่งนะครับ นะท่านจะเห็น เราเห็นอย่างนี้นะครับคืออันนี้กิ่งหนึ่ง กิ่งสองนะครับหนึ่งสอง แล้วก็หลังอยู่ข้างนู้นนะจะเห็นเราจะเห็นกิ่งหลังแล้วแล้วก็เนี่ยเป็นกิ่งสามนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าลวดคร่าวๆไว้นะครับ อันนี้ก็ผมจะเผื่อเล็กไว้ด้วยนะครับถ้าอันใหญ่เสียหายนะครับก็จะเผื่อไว้อันหนึ่งนะครับสำรองไว้ เราตัดที่หลังนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับการเข้าลวดก็ตีวงลวดนะครับ ตีวงลวดเข้าแนบกิ่งนะครับ คือไม่ได้พันแบบเอากิ่ง ดันกิ่งแล้วโน้ม อัดต่อไปเลยนะครับอันนี้ผมตีวงนะครับ อันนี้ลวดมันสั้นนะครับลวดสั้นนะครับก็จะ ใช้ เกี่ยวจากล่างขึ้นไปนะครับเป็นเส้นเดียว ไม่ได้ขึ้นเส้นคู่นะครับ เพราะลวดมันเหลือสั้นนะฮะ เห็นไหมฮะ กิ่งเล็กนิดเดียวนะครับแต่เบอร์4นะครับ อันนี้เป็นกิ่งโตนิดนึงนะครับคงจะต้องล้างใช้การล้างเอาเพื่อจะทดนะครับอนาคตก็จะทดตรงนี้ นะเดี๋ยวผมก็จะล้างลงมานี่ก่อน นะครับนวดลงมานะครับ นี่นะครับจะเห็นได้ว่ากิ่ง2นะครับที่ผมยักไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้นี่คือใกล้เคียงกับกิ่งหลัง นะครับจะใกล้กัน นะครับเพราะฉะนั้นผมเผื่ออันล่างไว้นะครับ กิ่ง2อนาคตจะใช้อาจจะใช้อันเล็กนี่นะครับเพราะตำแหน่งจะต่ำกว่านะครับ จะต่ำกว่ากิ่งหลังหน่อยนึงนะฮะก็จะ สมส่วนนะฮะสมดุลนะครับ แต่อันนี้ผมก็จะกิ่งนี้ไว้ก่อนกิ่งใหญ่นี้ไว้ก่อนนี่นะฮะกิ่งใหญ่นี้ไว้ก่อน แต่อนาคตมองอันนี้นะครับมองอันนี้ ผมจะบิดให้คร่าวๆให้เพื่อนๆดูเท่านั้นนะครับว่าวางตำแหน่งไว้ยังไง นะครับ เป็นตามตำแหน่ง นะครับ ดูนะครับ ก็จะเห็นลักษณะนี้นะครับ นะหนึ่งนะครับ สอง แล้วก็จะ หลังนะฮะหลังคือกิ่งนี้นะครับ หลังละสาม สามนะครับ แล้วนี่มันมีตาอยู่ตรงนี้นะครับผมบิดมารอไว้แล้วนะครับเป็นกิ่งหน้านะครับ กิ่งหน้า นะถ้าหนึ่งสองหลังสามหน้านะแล้วก็รอกิ่งสี่แล้วก็ยอด นะครับอีกช่วงหนึ่งแต่อันนี้ก็น่าจะรอยอดกันยาวๆนะเพราะด้วยเขียงเขาใหญ่นะครับต้นใหญ่ผมก็พยายามย่อยออกมาแล้วนะครับจาก ใหญ่มากๆนะครับพยายามย่อยออกมาแล้วให้บิดนะครับเพื่อให้เหลือ ให้เล็กลงนะครับพยายามย่อยแผลนะครับย่อยเขียงเขาให้เล็กลงมา ก็แต่ก็ต้องรอนานพอสมควรนะครับในกิ่งยอดเนี่ยเพราะยังเล็กอันนี้เล็กกว่าตะเกียบนะฮะเล็กกว่าลวด นะ <laughs> ครับที่ใช้อันนี้ก็ ตั้งเป็นทรงต้นเลยนะครับนะอันนี้เป็นตั้งเป็นทรงต้นมาตรฐานเลยนะฮะ หนึ่งสองหลังสามหน้าสี่ยอดนะครับ อันนี้ เพื่อนๆผมจะหมุนให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้กิ่งหลังนะครับ ผมก็จะโยกไว้นะครับ ท่านจะเห็นว่ามีกิ่งหลังอยู่ตรงนี้นะครับจุดนี้กิ่งหลัง นี่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่า หน้าเขาจะโล่งเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกนี้ก็จะเข้ามาชนเองนะครับกิ่งพวกนี้ จะเข้ามาบังเองนะฮะจะเข้ามาบังเอง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ถ้าท่านใดคิดว่ามีเพื่อนๆท่านใดคิดว่ามีความรู้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กับช่องบอนไซวาไรตี้ by ศรัณย์ นะฮะหรือ อีกทีก็ Facebook นะครับ ศรัณย์บอนไซระยองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วย นะก็จะเป็นขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ